เคยไหมครับ ที่เรามีหัวหน้าโปรเจกต์ที่เก่งงานสุดยอด แต่เวลาประชุมกับผู้บริหารก็กลับเงียบเป็นเป่าสาก พอให้เขา present งานก็พูดไม่ชัด พูดไม่เคลียร์ สุดท้ายโปรเจกต์ที่ดีมากก็กลับตกโต๊ะ เพราะสื่อสารไม่เป็น
หรือเคยเห็นไหมคะ คนที่เก่งงาน technical สุดๆ แต่ลูกทีมไม่รัก ไม่ไว้ใจ เพราะเขาไม่เคยฟัง ไม่เคยเปิดใจ ไม่เคยสื่อสารแบบเข้าใจคน พอจะ lead โปรเจกต์ใหญ่ ทีมก็ไม่ตาม สุดท้ายทั้งโปรเจกต์ทั้งคนร่วงหมดเลยค่ะ
วันนี้ Omega World Class อยากชวนคุยเรื่องสำคัญมากสำหรับองค์กรยุคนี้ครับ การเปลี่ยน Technical Expert ให้กลายเป็น People Leader ไม่ใช่แค่เก่งในสายงานตัวเอง แต่ต้องเก่งในการพาคนไปด้วยกันด้วย
เพราะโลกเปลี่ยนเร็วค่ะ ความรู้เฉพาะทางเก่งแค่ไหน เอ ไอ ก็แทนได้ แต่มนุษย์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทีม โน้มน้าวคนข้ามแผนก และขับเคลื่อนองค์กรให้เดินหน้าไปด้วยกัน ยังไงก็แทนไม่ได้ค่ะ
สมมุติว่าบริษัท Innovatech Manufacturing มีวิศวกรทำงานมา สิบ ปี เก่งระดับเทพด้าน Machine Design แต่วันหนึ่งบริษัทดันเขาขึ้นเป็น Project Manager ปัญหาคือเขาไม่เคยต้องพูดกับฝ่ายขาย ไม่เคยต้อง manage budget และไม่เคยต้องดีลกับคน ผลคือทีมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาต้องการ ลูกน้องรู้สึกถูกสั่ง แต่ไม่ถูกนำ ทีมเริ่มเหนื่อย อยากลาออก สุดท้ายโปรเจกต์ล่าช้า คนเก่งก็burnout เพราะเขาไม่มี people tools ในมือเลยครับ
แต่สิ่งนี้พัฒนาได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียว เพราะผู้นำสายเทคนิคต้องมีภาษาของผู้นำและกลยุทธ์บริหารคน เท่ากับที่มีความรู้ด้านเทคนิค และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หลักสูตร People Skills and Leadership for Technical Managers จะมอบให้
คอร์สนี้ไม่ได้สอนให้คุณเป็นนักพูดนะครับ แต่สอนให้คุณเป็นผู้นำที่เข้าใจมุมคิดของผู้บริหาร เข้าใจแรงจูงใจของคนในทีม และเปลี่ยนความเก่งเฉพาะทางให้กลายเป็นพลังนำองค์กร
เพราะในที่สุด คนที่องค์กรไว้ใจให้เติบโต ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่พาทุกคนไปถึงเป้าหมายได้ดีที่สุด
มาเปลี่ยนจาก Technical Man ให้เป็น Manager and Leader ที่องค์กรต้องการในคอร์สทรงพลังนี้กับ Omega World Class ครับ
โอกาสดีๆ ที่คนเก่งอย่างคุณจะกลายเป็นผู้นำที่ทรงพลัง
สมัครเลยนะครับ ก่อนที่ทีมคุณจะเสียศักยภาพเพราะผู้นำไม่เก่งพอ ติดตามรายละเอียดที่ omega worldclass dot org แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ